ค่ะสำหรับบทที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนและปัจจัยสำคัญต่อการออกแบบระบบรวบรวมน้ำเสียและโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชนค่ะ ขั้นตอนการดำเนินการ หนึ่ง จัดทำแผนหลักในการจัดการน้ำเสียชุมชน เป็นการวางกรอบหรือแนวทางระยะยาว เช่นการกำหนดพื้นที่ ประเภทระบบรวบรวมน้ำเสีย และการใช้ประโยชน์ที่ดินในอนาคตค่ะ สอง การศึกษาความเหมาะสมของโครงการ เป็นการหยิบแผนงานสำคัญมาศึกษารายละเอียดและดำเนินการให้ได้ข้อมูลและแนวทางที่ถูกต้องและแม่นยำมากขึ้น เช่น แผนการก่อสร้างหรือขยายระบบ Wastewater Treatment Plant ศึกษาความคุ้มค่าหรือความเป็นไปได้ในการลงทุน การประเมินความเสี่ยงผลกระทบสิ่งแวดล้อม การประเมินผลกระทบสังคมเป็นต้นค่ะ การออกแบบรายละเอียด เช่น การเขียนแปลนทางสถาปัตยกรรม การออกแบบรายละเอียดทางวิศวกรรม รายละเอียดของวัสดุ อุปกรณ์ เครื่องจักร การคำนวณและประมาณงาน สี่ การก่อสร้าง ต้องมีการชี้แจงรายละเอียดงาน ประกวดราคาจ้างเหมาก่อสร้าง ยื่นซองเสนอราคา และพิจารณาข้อเสนอของผู้รับเหมา การทดสอบประสิทธิภาพของระบบและอุปกรณ์เครื่องจักร การก่อสร้างและติดตั้งระบบตามรายละเอียดค่ะ ห้า การดำเนินการเดินระบบ เป็นขั้นตอนการเดินระบบ Wastewater Treatment Plant การบำรุงรักษาและซ่อมแซมอุปกรณ์ การจดบันทึกข้อมูลที่เกี่ยวข้อง การจดบันทึกงบประมาณและประวัติการชำรุดของอุปกรณ์ค่ะ สำหรับรายงานการศึกษาความเหมาะสมของโครงการนะคะ เป็นการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดของโครงการ ทำให้ง่ายต่อการตรวจสอบและวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งมีความสำคัญเนื่องจากจะส่งผลต่อการดำเนินการในขั้นตอนต่อไปในระยะยาว และเป็นข้อมูลพื้นฐานที่ส่งผลต่องบประมาณการเดินระบบ ประสิทธิภาพของระบบค่ะ ค่ะ และนี่เป็นข้อมูลต่างๆนะคะ ที่ควรมีในรายงานการศึกษาความเหมาะสมของโครงการค่ะ การมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะ เพื่อสร้างความเข้าใจและความร่วมมือของประชาชน ซึ่งประชาชนควรได้แสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน เช่น ความเหมาะสมของโครงการ การเลือกที่ตั้งของโครงการ ขณะทำการก่อสร้าง การเดินระบบ การจ่ายค่าธรรมเนียม เพื่อลดปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ และการสำรวจและเก็บข้อมูลนะคะ เพื่อให้เข้าใจสภาพพื้นที่และปัญหาอย่างแท้จริง ซึ่งควรมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ส่วนปีเป้าหมายและแผนการแบ่งการก่อสร้างออกเป็นช่วงๆนะคะ ปีเป้าหมายคือระยะเวลาในอนาคตที่ยังทำให้ระบบสามารถรองรับอัตราการไหลในปริมาณสารมลพิษที่เกิดขึ้น และยังสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เช่น ปีเป้าหมายคือ ยี่สิบ ปี หมายถึงจากตอนนี้ไปอีก ยี่สิบ ปี ระบบจะทำงานได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และหลังจากนั้นก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ค่ะ และหากปีเป้าหมายนานเกินไปนะคะ อาจทำให้วัสดุหรือโครงสร้างหมดอายุการใช้งาน เกิดความล้าสมัยของเทคโนโลยี ใช้งบประมาณสูง ปีแรกๆจะควบคุมระบบยากค่ะ และอาจมีอัตราดอกเบี้ยสูง การขยายหรือปรับปรุงระบบยากค่ะ และสำหรับการแบ่งการก่อสร้างออกเป็นช่วงๆนะคะ อันนี้คือระยะห่างของระยะเวลาที่เหมาะสมเพื่อก่อสร้างหรือขยายระบบค่ะ พิจารณาจากสูตรนี้เลยค่ะ ซึ่งประเทศไทยเองนะคะ แนะนำให้มีการแบ่งการก่อสร้างระบบออกเป็นช่วงๆ โดยประมาณ ห้าถึงสิบ ปีค่ะ พื้นที่บริการนะคะ พื้นที่บริการคือพื้นที่ของชุมชนที่จะระบายน้ำเสียลงสู่ท่อรวบรวมน้ำเสีย และถูกลำเลียงไปยังโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชนค่ะ และสำหรับพื้นที่เป้าหมายคือขนาดของพื้นที่ที่บริการในปีเป้าหมายค่ะ ปัจจัยที่มีความสำคัญในการกำหนดพื้นที่เป้าหมายนะคะ แผนพัฒนาชุมชน แผนการขยายเขตชุมชน การจัดสรรงบประมาณ แผนการใช้ประโยชน์ที่ดิน แผนการขยายระบบสาธารณูปโภค และแผนผังเมืองค่ะ ที่ตั้งโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชนนะคะ ควรอยู่ใกล้กับแหล่งกำเนิดน้ำเสียและแหล่งรับน้ำทิ้ง เพื่อลดระยะท่อและสถานีสูบค่ะ จุดระบายน้ำทิ้งควรอยู่ท้ายชุมชนไม่ควรอยู่ก่อนจุดสูบน้ำดิบค่ะ ควรอยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วมไม่ถึง มีถนนเข้าถึงสะดวก เพื่อใช้ในการขนส่งอุปกรณ์สารเคมีอื่นๆค่ะ ควรมีถนนเข้าถึงสะดวก เพื่อใช้ในการขนส่งอุปกรณ์หรือสารเคมีค่ะ ควรคำนึงถึงราคาที่ดิน เพราะถ้าที่ดินถูกก็สามารถซื้อพื้นที่ได้เยอะค่ะ ต้องคำนึงถึงลักษณะชั้นดินและระดับของน้ำใต้ดินด้วยค่ะ การคาดการณ์จำนวนประชากรในอนาคตนะคะ แหล่งข้อมูลด้านประชากรนะคะ หาได้สองแหล่งคือสำนักงานการทะเบียนราษฎรและกองทะเบียน กรมการปกครอง และสำนักงานสถิติแห่งชาติสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วิธีการโตแบบเลขคณิตนะคะ เหมาะสำหรับการคาดการณ์ระยะสั้นๆ ระยะประมาณ หนึ่งถึงห้า ปีค่ะ โดยจำนวนประชากรเปลี่ยนด้วยอัตราคงที่ค่ะ การเติบโตแบบเรขาคณิตนะคะ เหมาะสำหรับชุมชนที่มีประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และเป็นสัดส่วนกับจำนวนประชากรในขณะนั้นค่ะ ใช้คาดการณ์ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงห้า ปีค่ะ วิธีการโตแบบชะลอตัวนะคะ เหมาะสำหรับชุมชนที่พัฒนามากแล้วนะคะ ใกล้ขยายตัวถึงจุดอิ่มตัว ซึ่งประชากรมีการเปลี่ยนแปลงแบบชะลอตัว ถึงที่สุดแล้วมีแนวโน้มจะคงที่ค่ะ การเติบโตแบบเส้นโค้งรูป S นะคะ เหมาะสำหรับชุมชนเมืองใหม่และคาดการณ์ที่ระยะยาวจนถึงระดับเมืองที่หยุดโตถึงจุดอิ่มตัวค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของจำนวนประชากรมีความสัมพันธ์เป็นเส้นโค้งรูป S ค่ะ วิธีการเปรียบเทียบนะคะ เป็นการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของจำนวนประชากรโดยเปรียบเทียบกับเมืองหรือชุมชนที่มีลักษณะใกล้เคียงกันทั้งด้านกายภาพ เศรษฐกิจและสังคมค่ะ วิธีการเทียบสัดส่วนนะคะ อัตราการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ย่อยมีความใกล้เคียงกับพื้นที่ระดับสูงกว่า เช่น อัตราการเปลี่ยนแปลงของเทศบาลเท่ากับอัตราการเปลี่ยนแปลงในระดับอำเภอหรือจังหวัดค่ะ สำหรับอัตราการใช้น้ำนะคะ ปริมาณการใช้น้ำของประปาชุมชน ประเทศไทยมีอัตราการใช้น้ำเฉลี่ยประมาณ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ลิตรต่อคนต่อวันค่ะ ควรคำนวณจากมาตรวัดการไหลของผู้ใช้น้ำโดยตรง ถ้าคำนวณจากกำลังผลิตน้ำประปา ควรหักลบด้วยปริมาณน้ำที่รั่วจากการระบบแจกจ่ายน้ำด้วยค่ะ เพราะจะทำให้ค่าสูงเกินจริง จำนวนประชากรควรกำหนดจากทะเบียนราษฎรขององค์กรการปกครองท้องถิ่น เพราะจะรวมปริมาณการใช้น้ำของประชากรแฝงและประชากรจรด้วยค่ะ อัตราการไหลรายวันเฉลี่ยนะคะ หมายถึงค่าเฉลี่ยของปริมาณน้ำเสียที่เกิดขึ้นต่อวัน และเป็นค่าเฉลี่ยของอัตราการไหลทั้งปี ใช้ในการคำนวณงบประมาณในการเดินระบบ เช่นสารเคมี กระแสไฟฟ้าค่ะ มักใช้กับชุมชนที่มีระบบรวบรวมน้ำเสียแบบท่อแยก ซึ่งหารจากน้ำเสียบวกกับน้ำรั่วซึมเข้าท่อค่ะ ถ้าเป็นระบบท่อระบายน้ำรวมนะคะ คือน้ำเสียบวกน้ำฝนค่ะ และค่า D ดี ดับเบิลยู เอฟ นะคะ คืออัตราการไหลน้ำเฉลี่ยที่เกิดขึ้นเฉพาะในหน้าแล้งเท่านั้นค่ะ อัตราการเกิดน้ำเสียนะคะ อัตราการเกิดน้ำเสียคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของอัตราการใช้น้ำค่ะ ถ้าเป็นในสถานที่ราชการหรือโรงเรียนให้ถือว่าเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ สัดส่วนแปรผันในช่วงกว้างเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ถึง หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ เพราะอาจมีการรั่วจากน้ำใต้ดินหรือน้ำเสียรั่วออกค่ะ อัตราน้ำรั่วซึมและไหลเข้าท่อนะคะ อัตราน้ำรั่วซึม หมายถึงน้ำใต้ดินที่รั่วซึมเข้ามาในระบบเกิดจากจุดเชื่อมต่อชำรุด ควรหามาตรการป้องกันเช่นมีแหวนอัดยางข้อต่อค่ะ Inflow นะคะ หรือน้ำไหลเข้าท่อหมายถึงน้ำฝนที่ไหลเข้าสู่ระบบน้ำเสีย หรือท่อดักน้ำเสีย เกิดจากการบรรจบท่อผิดสำหรับอัตราการรั่วซึมและน้ำไหลเข้าท่อนะคะ คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของอัตราการเกิดน้ำเสียค่ะ ท่อใหม่นะคะ ควรมีอัตราน้ำรั่วซึมน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ค่ะ และถ้ามีอัตราน้ำรั่วซึมมากกว่า หนึ่งจุดเก้า ควรซ่อมแซมระบบค่ะ การแปรผันของอัตราการไหลนะคะ อัตราการไหลน้ำเสียจะแปรผันตามลักษณะการใช้น้ำของแต่ละวันหรือตามฤดูกาล อาจมีการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลในรอบปีด้วย เช่น ชุมชนท่องเที่ยว สถานศึกษา หรือฤดูฝนค่ะ Q max hour นะคะ ใช้ออกแบบ unit process เช่น ระบบรวบรวมน้ำเสีย ตะแกรง มาตรวัดการไหล ถังดักกรวดทราย หรือใช้ตรวจสอบในการทำงานกระบวนการต่างๆ ค่ะ เช่น ถังตกตะกอน ถังสัมผัสคลอรีน Q min hour นะคะ ใช้สำหรับตรวจสอบความเร็วการไหลของน้ำเพื่อป้องกันของแข็งแขวนลอยที่ตกตะกอนในเส้นท่อหรือหน่วยบำบัดต่างๆ ค่ะ ตัวคูณอัตราการไหลรายชั่วโมงสูงสุดต่ำสุดนะคะคำนวณได้จากสูตรนี้เลยค่ะ และประเทศไทยนะคะกำหนดตัวคูณอัตราการไหลสูงสุดคือ หนึ่งจุดห้าหก ค่ะ ส่วนอัตราการไหลต่ำสุดนะคะ อยู่ในช่วง ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ ไม่มีการระบุค่าที่เหมาะสมค่ะ เพราะประเทศไทยส่วนใหญ่ใช้ระบบท่อระบายน้ำรวม ซึ่งตัวคูณไม่มีความสำคัญในการออกแบบค่ะ สำหรับอัตราการไหลรายวันสูงสุดนะคะ เป็นปริมาณน้ำสูงสุดที่เกิดขึ้นในหนึ่งวัน เมื่อเทียบกับอัตราการไหลเฉลี่ยตลอดปี มีความสำคัญในการออกแบบเช่นถังเติมอากาศ ถังตกตะกอนค่ะ ซึ่งประเทศไทยเองกำหนดให้ใช้เท่ากับ หนึ่งจุดสอง นะคะ ค่ะสำหรับลักษณะน้ำเสียชุมชนนะคะ หนึ่ง พารามิเตอร์ที่มีความสำคัญต่อการออกแบบนะคะ บี โอ ดี ฟอสฟอรัส Suspended Solid นะคะ หรือ เอส เอส ที เค เอ็น นะ และ ซี โอ ดี นะสำหรับวิธีการกำหนดลักษณะน้ำเสียชุมชนนะคะ หนึ่ง การสุ่มเก็บตัวอย่าง เหมาะกับโครงการขนาดใหญ่ มีงบประมาณสูง ซึ่งความแม่นยำขึ้นอยู่กับปัจจัยเหล่านี้ค่ะ คือ ตำแหน่งหรือจุดเก็บ ซึ่งควรเก็บครอบคลุมทุกพื้นที่ สอง วิธีการเก็บ สาม การคัดเลือกข้อมูล ซึ่งสามารถตรวจสอบคร่าวๆได้โดยวิเคราะห์ค่า ที เค เอ็น หรือคลอไรด์โดยน้ำเสียชุมชนมีควรมีค่า ที เค เอ็น ยี่สิบถึงสี่สิบ มิลลิกรัม per ลิตร และคลอไรด์ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ มิลลิกรัม per ลิตรค่ะ ถ้าค่า ที เค เอ็น และคลอไรด์ต่ำกว่าค่าดังกล่าว แสดงว่าอาจถูกเจือจางด้วยน้ำใต้ดิน แต่ถ้าค่าสูงกว่าค่าดังกล่าว น้ำเสียอาจถูกปนเปื้อนด้วยน้ำทะเลค่ะ สอง อ้างอิงจากข้อมูลทุติยภูมิหรือเอกสารทางวิชาการนะคะ เป็นวิธีการที่ประหยัดกว่าวิธีแรก ซึ่งเป็นการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เช่น ผลการวิเคราะห์น้ำเสียในอดีต หรือจากท่อระบายน้ำเดิมของชุมชน รายงานการศึกษาความเหมาะสมของชุมชนต่างๆ ควรตรวจสอบและคัดเลือกเฉพาะข้อมูลที่แน่ใจว่าเป็นตัวแทนของน้ำเสียชุมชนที่แท้จริง และไม่ถูกเจือจางจากน้ำทะเลหรือน้ำใต้ดินค่ะ และสำหรับลักษณะน้ำเสียของชุมชนในประเทศไทยนะคะ ค่า บี โอ ดี จากท่อระบายน้ำชุมชนเดิม สูงกว่าจุดก่อนเข้าโรงบำบัดน้ำ เพราะจุลินทรีย์ต้องใช้เวลาในการย่อยสลายสารอินทรีย์ และเมื่อมาถึงจุดก่อนเข้าโรงบำบัดน้ำ ค่า บี โอ ดี จึงลดลงไปแล้วบางส่วนค่ะ และค่า ที เค เอ็น กับฟอสฟอรัสนะคะ จะคงที่หรือลดลงเพียงเล็กน้อยค่ะ เพราะส่วนใหญ่ในท่อเป็นแบบแอนแอโรบิก ทำให้ไนโตรเจนและฟอสฟอรัสไม่ถูกดึงไปใช้ค่ะ และข้างล่างนะคะ เป็นค่าเฉลี่ยน้ำเสียในท่อระบายน้ำเดิมของชุมชน และค่าเฉลี่ยน้ำเสียก่อนเข้าระบบบำบัดน้ำค่ะ ค่ะสำหรับมาตรฐานน้ำทิ้งนะคะ จากประกาศกระทรวงทรัพยากรและธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เรื่องกำหนดมาตรฐานควบคุมการระบายน้ำทิ้งจากระบบบำบัดน้ำเสียรวมของชุมชนค่ะ มีค่าพารามิเตอร์และก็ค่ามาตรฐานดังนี้เลยค่ะ